สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ทางวิชาชีพรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ของนางสาวอาจารีบุญเกิดค่ะ ค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะ ก็คือการเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนอาออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพเลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยก็ต้อง เตรียมหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน หรือว่าที่เราจะไปฝึกนะคะ ให้มากพอสมควร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำสารานิพนธ์ อ่าแล้วก็วิจัยตอนจบด้วย และอย่างที่สองก็คือเอกสารนะคะ เอกสารที่เราต้องพกติดตัวไปใช้ในการฝึกทุกวันด้วย เพื่อเพื่อว่าเราเนี่ยจะได้บันทึกเกี่ยวกับหน้าที่ภาระงานที่เราได้รับมอบหมายในแต่ละวันนะคะ แล้วก็เอาไว้ลงเวลาการมาฝึกงานนะคะ อันนี้ก็จำเป็นเพราะว่าเอกสารเราเราต้องใช้ทุกวัน แล้วก็อ่า อย่างที่สามเลยก็คือการแต่งตัวนะคะ เรื่องการแต่งตัวมารยาทนะคะ ในการเข้าหาผู้ใหญ่ เราก็ต้องมีสัมมาคารวะในการอ่ายกมือไหว้ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ เพื่อว่าเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยอ่า น่าเอ็นดูนะคะ ก็คือต้องมีมารยาทแล้วก็การแต่งกายที่เรียบร้อยตรงกับอ่ามาตรฐานที่สาขาที่มหาลัยตั้งไว้นะคะ อันนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมคร่าวๆค่ะ ส่วนอ่าหน่วยงานที่ดิฉันไปฝึกนะคะ ก็คืออ่า เทศบาลตำบลบางแพค่ะอ่า อยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็สาเหตุที่เลือกที่ฝึกที่นี่ก็คือ อ่าเห็นว่ารอบๆบริเวณที่ตั้งของเทศบาลตำบลบางแพเนี่ยมีความเจริญนะคะ แล้วก็มีภูมิทัศน์ที่ดีนะคะ แล้วก็ คิดว่าไม่ไม่ตอนฝึกงานย่อยเนี่ยไม่เคยได้ไม่เคยได้มาฝึกที่เทศบาลตำบลบางแพนะคะ ก็เลยคิดตั้งใจว่าถ้าฝึกงานสี่เดือนฝึกงานใหญ่เนี่ยจะมาฝึกที่นี่นะคะ แล้วก็ วิสัยทัศน์คร่าวๆข้อมูลเนี่ยน่าสนใจนะคะ ก็เลยทำให้อยากมาฝึกงานที่นี่ค่ะ ส่วนบรรยากาศนะคะ ในการฝึกเข้าไปฝึกวันแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นค่ะ วันแรกๆที่ได้เข้าไปก็คือ อ่าเข้าไปพบกับ หัวหน้าฝ่ายค่ะของกองสาสาธารณสุข เขาก็แนะนำให้พี่เลี้ยงรู้จักค่ะ พี่เลี้ยงก็ ให้ความช่วยเหลือค่ะ ดีค่ะ อบอุ่นค่ะ แล้วก็เป็นกันเองค่ะ ส่วนวัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัดในหน่วยงานนะคะ ก็คืออ่า การแต่งกายค่ะอ่าเขาจะใส่ชุดผ้าไหมไทยประจำตำบลบางแพค่ะ เป็นผ้าไหมประจำ ตำบลทุกๆวันพฤหัสค่ะ อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ สีน้ำเงินค่ะ ส่วน องค์กรความรู้นะคะ ในรายวิชานะคะที่ ที่เรียนมานะคะในหลักสูตรนะคะ ที่จำเป็นแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้ก็จะเป็นอ่าวิชา ระบบงานสารบรรณแล้วก็ การจัดการงานสำนักงานค่ะ อันนี้ใช้ได้โดยตรงเลย เพราะว่า มันเป็นงานสารบรรณเวลาฝึกงานเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับหนังสือราชการนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้โดยตรงเลยค่ะ เป็นหนึ่งวิชาค่ะ